สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกอีกสักครั้งนะครับ วันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด พิมพ์ด้วยกันหรือ สิบเอ็ด หน้าด้วยกันมาให้เพื่อนศึกษากัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เก็บแค่บางหน้าเท่านั้นนะครับ พิมพ์แจกแม่ครัว ก็คือหน้าแรกที่ผมเก็บก็คือพิมพ์หน้าเศียรบาทนะครับ หน้าที่สองก็คือหน้าหน้านิยมนะครับ หน้าที่สามคือหน้าเศียรโต หน้าที่สี่หน้าสีหน้าอ่าหน้าเศียรกลม และก็หน้าที่ห้าคือหน้าตอกเสาเข็มนะครับ ผมเพิ่งได้พระพิมพ์แปลกมาอีกสามหน้านะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นอ่าเป็นอีกสามหน้าในส่วนที่ผมยังยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ย อ่าหน้าหน้าไตรมาสหน้านิยมนะครับสองเนี่ยหน้าเศียรเล็กนะครับ และก็สามเนี่ยหน้าไตรมาส คางแหลมนะครับ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ วิธีการดูก็คือผมจะยึดพระองค์ขนาดปกติเป็นหลักนะครับ เพื่อมาให้เพื่อนๆเทียบเคียงดู แล้วก็ดูลักษณะ ลักษณะพิมพ์พระที่ใกล้เคียงกัน ก็เลยเป็นหน้านั้นนะครับ ความเข้าใจผมเนี่ยพิมพ์แจกแม่ครัวเนี่ยเนื่องจากเป็นพระที่สร้างจำนวนค่อนข้างจะน้อย และก็พระที่มีขนาดเล็กเนี่ย บางครั้งเนี่ยคนสมัยก่อนว่ามีประมาณสิบหน้าเนี่ยความเข้าใจคือ เขาได้เลียนแบบ หุ่นเทียนนะครับ หรือพิมพ์พระมาจากหน้าธรรมดา หรือว่าพิมพ์พระธรรมดานะครับ ก็เลยบอกว่ามีสิบเอ็ดหน้าด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมาเทียบเคียงในพิมพ์นั้นๆนะครับ เหมือนผมได้มาเนี่ย ถ้าดูลักษณะกรรมวิธีการสร้างดูโลหะ ดูโลหะความเก่าหรือโลหะแท้เป็นหลักแล้วเนี่ย ถ้าพิจารณาพระองค์นั้นแท้เนี่ย แน่นอนแล้วทุกอย่างดูแบบ คือดูง่ายครับ ดูเลยดูได้รู้ได้เลยว่าเป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ย ก็จะจำแนกพิมพ์ให้เป็นหน้านั้นๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้นำพิมพ์แจกแม่ครัวมีทั้งหมดห้าองค์นะครับ เป็นพระที่ผมมีไว้ก่อนเดิมเนี่ยที่เช่าเป็นองค์ครูไว้สององค์นะครับ ก็คือ หน้าเศียรบาทและก็หน้านิยมนะครับ ส่วนสามพิมพ์เนี่ยที่ผมได้มาใหม่ก็คือ หน้าไตรมาสหน้านิยมนะครับ และก็หน้าเศียรเล็ก และอีกหน้าก็คือหน้าไตรมาสคางแหลมนะครับมาให้เพื่อนศึกษากัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูพระกันเลยนะครับ พระองค์แรกนะครับเป็นหน้าพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรบาทนะครับ ซึ่งพระเป็นพระที่อีกองค์หนึ่งที่ผมเก็บไว้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นองค์ครูนะครับที่พิจารณาง่ายมาก พระพิมพ์นี้เป็นพระที่มีลักษณะหุ่นเทียนที่เฉพาะ คล้ายๆพิมพ์นิยมนิยมเสโตบาทเลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ลักษณะเนี่ยมาองค์พระจะเล็กแล้วก็มาทางพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ ก็คือลักษณะขนาดองค์พระในขนาดเท่าสองสลึงนะครับ ที่สมัยโบราณเขาเรียกกัน เห็นไหมครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ดูหุ่นเทียนก่อนนะครับ ในการในการดูพระรุ่นนี้นะครับ หรือพิมพ์นี้นะครับ โลหะเนี่ยจะดูมีความซึ้งเก่าจัดเกินจริงนะครับ เพราะว่าพระสร้างจากโลหะเก่าเห็นไหมครับ โดยเฉพาะเห็นหน้าพระจำจดจำให้แม่นนะครับ พิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมสุดของพิมพ์แจกแม่ครัวเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะแพงที่สุดเลยนะครับ ถ้าเทียบกับหน้าปกติเห็นไหมครับ พิมพ์พระเนี่ยผมว่าเข้าใจว่าเขาจะน่าจะเลียนแบบหน้าอ่าพิมพ์นิยมเสโตบาทตามของแก๊ปมานะครับ หน้าพระมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่เนื่องจากพิมพ์แจกแม่ครัวในขนาดจะเล็กเขาเลยแกะพระ ลักษณะจะดูต่อต่อสั้นๆกว่าแต่ก็คือเป็นเป็นลักษณะคือเลียนแบบพิมพ์ขนาดปกตินะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับนี่ก็คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรบาทนะครับเป็นพระที่นิยมสุด รอยแต่งตะไบก็จะเป็นลักษณะถ้าเทียบขนาดปกติเนี่ยจะเป็นลักษณะเบอร์เดียวกันเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะเบอร์เดียวกันนะครับ ทีนี้ผมจะมาขยายด้วยกล้องให้เพื่อนๆดูลักษณะโลหะนะครับ ว่าองค์นี้พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับถือว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งพิจารณาง่ายมากสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวเห็นไหมครับ โลหะนี่ดูซึ้งเก่าจัดเกินจริงนะครับพระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับ คือไม่แทบไม่ผ่านการใช้นะครับ พระองค์นี้ผมเก็บไว้นานแล้วครับไปเป็นองค์โลนะครับให้เพื่อนๆดูเห็นไหม เพื่อนๆที่บอกว่าก็จะเห็นรอยตัดตัดช่อไอ้รอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะคือเขาทำมาเป็น หุ่นเทียนสองหน้าแล้วมาประกบกันนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งองค์นะครับ เห็นไหมครับริ้วจีวรเนี่ยเห็นไหมด้านหลังเห็นไหม คราบขี้ตะกันติดเต็มองค์คราบขี้เถ้าเกาะตามซอกส่วนลึกเนี่ยถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายองค์นะครับองค์นี้ องค์นี้หน้าเศียรบาทนะครับ เห็นไหมครับรอยตะไบเนี่ย ถือว่าแต่งมาได้องค์นี้ถือว่าแต่งหยาบนะครับ เพราะว่าเป็นพระขนาดเล็กนะแต่ก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายมาก นี่ก็คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรบาทพระองค์นี้ผมเคยลงคลิปไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจถ้าเพื่อนๆอยากดูลักษณะละเอียดจริงก็สามารถย้อนดูคลิปได้ที่ผมเคยอัดไว้นะครับ อันนี้คือหน้าเศียรบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเนี่ยพระองค์นี้เป็นเนื้อแก่เงินนะครับก็คือเป็นหน้านิยมนะครับหน้านิยม ลักษณะหุ่นเทียนนี่จะใกล้เคียงหน้าเศียรบาทมากๆนะครับแต่ว่าลักษณะ พระนี่ลักษณะตาก็จะแตกต่างออกไปองค์นี้ก็เรียกพิมพ์ หน้านิยมนะครับหน้านิยมเป็นเนื้อแก่เงินนะครับเห็นไหมครับ ริ้วจีวรด้านหลังเห็นไหมครับถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายจริง ถ้าเป็นเทียบกับพิมพ์นิยมนะครับ ก็จะแตกต่างกันแต่ลักษณะเนี่ยคือความเข้าใจผมที่เขาเรียกหน้านิยมก็คงจะถอดมาจาก พระพิมพ์นี้นะครับ ริ้วจีวรเห็นไหมครับ เนี่ยครับหน้านิยม องค์นี้องค์นี้ถือว่าเป็นแข่งเงินองค์นี้ผมก็เคยอัดคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับแต่นี้เราจะมาดูอีกครั้งนะครับมาดูโลหะ โลหะพระองค์นี้เป็นเนื้อแข็งเงินนะครับแต่ก็เป็นพระที่ได้มาสภาพสวยเดิมๆเห็นไหม ลักษณะการแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายอีกองค์นะครับ เห็นไหมครับดูง่ายมากๆอีกองค์หนึ่ง เห็นไหมครับคมมากนะครับพระคมมากลักษณะการแต่งตะไบใต้ฐานเนี่ยครับ เห็นไหมเพื่อนๆจดจำรอยตะไบก็ได้ครับถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับ องค์นี้เป็นหน้านิยมนะครับโอเคนะครับ ทีนี้หน้าที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเนี่ยครับ องค์นี้เขาเรียกหน้าไตรมาสอ่าหน้านิยมนะไตรมาสหน้านิยมนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ลักษณะเนี่ยเพื่อนๆจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ครับลักษณะการแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานนี่นะครับ นี่ครับลักษณะการแต่งไม้เนี่ยถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยนะครับ นี่ครับรอยประกบหุ่นเทียน กล้องผมไม่ค่อยสวยนี่ครับรอยประกบหุ่นเทียนเห็นไหมครับเป็นลักษณะหุ่นเทียนประกบสองหน้านะครับ เห็นไหมรอยตะเบงตะเบใต้ฐานเนี่ยถือว่า แต่งมาได้ดีมากๆแล้วก็ริ้วจีวรเนี่ยถือว่าถอดคมชัดมากสำหรับพระรูปหล่อพิมพ์แจกแม่โครงนี้ตะไบใต้ฐานนะครับ เห็นว่าเป็นเบอร์เดียวกันเลยเห็นไหมครับ โลหะก็เป็นโลหะโลหะเก่าเกินจริงนะครับเนี่ยครับพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ ถ้าเราเทียบกับองค์พระ หน้าขนาดปกตินะครับ เห็นไหมครับใกล้เคียงมากๆนะครับคือก็ถอดจากพิมพ์นี้แน่นอนผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับลักษณะหรือใกล้เคียงกัน ก็คือพิมพ์แจกแม่ครัว พิมพ์ไตรมาสหน้านิยมนะครับ ทีนี้ผมจะมาขยายให้เพื่อนๆดูลักษณะ เนื้อโลหะนะครับโลหะ ดูนะครับ เห็นไหมครับโลหะเห็นไหมเป็นลักษณะแบบ ลักษณะแบบโลหะแท้นะครับโลหะแบบพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเลย เห็นไหมครับดูง่ายมากๆเห็นไหมลักษณะการแต่งไม้เสน่ห์ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นรอยประกบบนเทียนด้วยนะครับลักษณะการแต่งไม้เสน่ห์ที่หูเห็นไหมครับคมๆเลยถือว่าดูง่ายมากๆเห็นไหมครับ ริ้วจีวรเห็นไหมคมจริงๆนะครับ ดูที่ใต้ฐานกันใต้ฐานเป้านี้เห็นไหมมีรอยตำหนิจากหุ่นเทียนด้วยก็สามารถเห็นภาพที่ว่าติดอยู่เต็มนะครับ เป้านี้ก็คือพิมพ์ไตรมาส พิมพ์แจกแม่ครัว หน้าไตรมาส พิมพ์แจกแม่ตัวหน้าไตรมาสหน้านิยมนะครับโอเคนะครับ องค์ต่อไปนะที่ผมเพิ่งเช่ามาได้ก็คือองค์นี้ครับ พิมพ์แจกแม่ครัว หน้าหน้าหน้าเศษเล็กนะครับหน้าเศษเล็ก ผมก็จะอย่างนั้นนะหน้าเศษเล็ก ถ้าเราเทียบกับพระที่พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมเศษเล็กนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราดูนะเราดู เทียบพิมพ์นิยมเศษเล็กเห็นไหมครับลักษณะพิมพ์จะใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หรือจีวรอะไรมันก็ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับผมเข้าใจว่ามันก็จะเป็นพิมพ์นิยมหน้าพิมพ์นิยมเศษเล็กนะครับก็คือพิมพ์นิยมหน้าเศษเล็กนะครับตรงนี้ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนแล้วก็ ลักษณะของการแต่งไม้เสนียดเนี่ยกรรมวิธีการสร้างเนี่ยเหมือนกันเลย โดยเฉพาะที่หูนี่ครับ ถ้าเพื่อนดูที่หูนี้เนี่ยลักษณะการแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับแต่งมาคมๆเลยนะครับนี่ครับลักษณะของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดใต้ฐานเห็นไหมครับถือว่าดูง่ายจริงริ้วจีวรก็ถือว่าต่อติดพอสมควรนะครับพระองค์นี้แต่โลหะของท่านเนี่ยเห็นไหมครับเป็นโลหะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเลย ถือว่าดูง่ายองค์นะครับใต้ฐานนะครับ เนี่ยครับใต้ฐานเดี๋ยวนะครับพอดีกล้องผมมันไม่ค่อยสวย เห็นไหมครับใต้ฐานนะครับถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ ของผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นไหมครับใต้ฐานเห็นไหมครับลักษณะรอยตะไบเห็นไหมเห็นรอยตัดช่อด้วยนะครับนี่คือรอยตัดช่อเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูด้วยกล้องขยายดูนะครับใช้เพื่อนๆขยายดู เห็นไหมครับโลหะนี่ถือว่าดูง่ายมากนะครับพระองค์นี้โลหะเห็นไหมครับ รอยแต่งไม้เสนียดไหมคราบขี้ตะกันและคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มถือว่าได้มาเดิมๆจริงนะครับ องค์นี้ก็คือ พิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรเล็กนะครับ พิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรเล็กโอเคนะครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยแต่งมาได้คมๆเลย เห็นไหมครับถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์นะครับ ผมพยายามขยายดูนะครับมาดูที่ใต้ฐานกันเห็นไหมใต้ฐานเนี่ยเบอร์ต่อไปก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ได้รอยตำหนิจากหุ่นเทียนเนี่ยก็สามารถเห็นคราบยอดติดตรงเต็ม ตอนตรงนี้แทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ถือว่าเป็นพระดูง่ายองค์นะครับก็คือ พิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรเล็กนะครับ องค์สุดท้ายที่ผมได้มาก็คือองค์นี้ครับ ผม ผมพอดีผมไม่ค่อยแม่นพิมพ์นะครับผมพยายามเทียบเคียงพระที่มีขนาดปกติองค์นี้ผมก็จะว่าพิมพ์พิมพ์ไตรมาส อ่าคางแหลมหน้าหน้าคางแหลมครับพิมพ์หน้าหน้าคางแหลมอ่าหน้าคางแหลมก็แล้วกัน พิมพ์ไตรมาสหน้าคางแหลมนะครับ ก็คือ ถ้าเทียบกับพระที่มีลักษณะพิมพ์ไตรมาสข้างแหลมเนี่ย จะดูต่างกันนิดนึงแต่ถ้าเราพลิกด้านหลังนะถ้าเราพลิกด้านหลังเนี่ยดูดูที่แขนนะ ดูที่แขนตรงบริเวณนี้ครับมันเหมือนกันนะครับผมพยายามอาศัยความเหมือนนะ เนี่ยครับบริเวณแขนเนี่ยครับเห็นไหมเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเหมือนกันผมเลยตีพิมพ์ไตรมาสพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าไตรมาสคางแหลมนะครับ หน้าคางแหลมแล้วกันหน้าคางแหลมแล้วกันนะครับ เพื่อนๆดูแล้วว่าเป็นพิมพ์ไตรมาสหน้าคางแหลมนะครับ พิมพ์ไอพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าไตรมาสคางแหลมหน้าไตรมาสคางแหลมนะครับ ลักษณะหุ่นเทียนนะครับถือว่าถอดมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับเป้านี้ถอดมาได้คมชัดพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ใต้ฐานเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆสำหรับพระองค์นี้นะครับทีนี้ผมจะมาขยายให้ดูนะครับ ขยายให้ดู บริเวณโลหะนะครับโลหะพระองค์นี้เป็นโลหะแท้ดูง่ายเลยเห็นไหมครับมีความเก่าเกินจริงเห็นไหมครับโลหะเป็นพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกเลยแบบเดียวกับ ขนาดปกติเนื้อโลหะเหมือนกันเห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับลักษณะการแต่งไม้เสนียดให้ดู กล้องผมไม่ค่อยดีเห็นไหมลักษณะแต่งไม้แต่ที่หูเห็นไหมคมๆเลย แล้วก็เห็นรอยประกบจากขุนเทียนด้วยรอยประกบขุนเทียนด้วยเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับด้านหลังนะด้านหลังนะครับโดยที่แขนนะมันเหมือนกับ พิมพ์ไตรมาสคางแหลมเลยนะครับ เห็นไหมครับลักษณะการแต่งไม้เสนียดเห็นไหมที่ใต้ฐานเนี้ยแต่งมาคมๆเลย เราดูรอยตะไบใต้ฐานนะเป็นรอยตะไบหยาบเห็นไหมถือว่าดูง่ายจริงแบบนี้นะครับ ครับ วันนี้ผมมาให้เพื่อนศึกษาเรื่องพิมพ์ไตรมาสนะครับ ก็คือต่างๆที่ผมได้มานะครับ ส่วนผมตอนนี้ผมมีที่ที่ผมเคยผ่านมือผมเนี่ยมีทั้งหมดห้าหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีหน้าแปลกๆใหม่อีกสามหน้านะครับ ห้าบวกบวกแปดก็ได้มาแปดหน้าแล้วนะครับ มีทั้งหมดสิบเอ็ดหน้าเนี่ยก็ยังเหลืออีกสามหน้านะครับ ผมก็จะขาดพวก อ่าหน้าขี้ตาเนี่ยครับเป็นเพราะว่าเป็นพระที่หายากมากๆหน้าขี้ตานะครับ เป็นพระที่หายากจริงๆนะครับหน้าขี้ตา แล้วก็อีกสองหน้าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ ถ้าได้มาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆรู้กันนะครับ เพื่อจะได้สะสมพระรุ่นนี้ไปแนวทางเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ